รถตู้ล้ำสมัย Hyundai Staria นั่นเอง และวันนี้มาพร้อมด้วยภายในสุดหรู VIP แบบนี้ กับเบาะ VIP ของใหม่ 100% สีดำสุดหรู มูลค่ากว่า 60,000 บาทนะคะ สามารถปรับได้ 6 ทิศทาง เชื่อมต่อ USB ก็ได้ และคันนี้ไมล์น้อยมาก ๆ เพียงแค่ 60,000 กิโลเมตรเท่านั้นยังอยู่ใน warranty ศูนย์ 5 ปีหรือว่า 150,000 กิโล และที่สำคัญพวงมาลัย multifunction มี Adaptive Cruise Control เตือนออกนอกเลน ฟังก์ชันเยอะมากหน้าจอนะคะ แสดงกล้องรอบคันนะคะ หน้าจอใหญ่มาก แอร์ดิจิตอลเกียร์ระบบไฟฟ้าแบบปุ่มกด และยังจะมี wireless charger ด้วย และภายในการบอกเลยว่าใหม่มากสภาพป้ายแดงและคันนี้ที่สำคัญยังได้ภายในสีดำสุดหรูนะคะ มาพร้อมด้วยทีวีจอเพดาน อันนี้ติดตั้งเพิ่ม แล้วก็ภายในกว้างนะคะ นั่งสบาย ออปชันของตัวท็อปก็ต้องมาพร้อมด้วยประตูไฟฟ้าถึง 3 บานนั่นเองนะคะ ระบบกล้องรอบคัน และวันนี้การบอกเลยการจะลดทันที 60,000 บาท เหลือเพียงแค่ 1,350,000 บาทเท่านั้น การบอกเลยว่าถูกมาก ยังไม่พอนะคะ กับของแถมที่การจะแถมให้ นั่นก็คือเบาะ VIP สุดหรูนะคะ ของใหม่ 100% มูลค่ากว่า 60,000 บาทไปด้วย ใครให้ได้เท่านี้อีกนะคะ และซื้อสดไม่บวกแวต 7%ซื้อจัดไฟแนนซ์ก็ฟรีดาวน์ผ่อนสบายมากเพียงแค่ 22,000 บาทเท่านั้น ใครกำลังมองหา Hyundai Staria รถตู้สุดล้ำ ออปชั่นจัดเต็ม ไมล์น้อยเพียงแค่ 60,000 กิโลนะคะ ส่วนลด 60,000 แล้วก็แถมฟรีเบาะปรับไฟฟ้าสุดหรู เบาะเดิมมีให้นะ บอกเลยว่าต้องคันนี้เท่านั้น